สวัสดียามเช้าวันนี้เข้าสู่ทริปลังกาวีสองนะครับซึ่งเป็น อี พี สอง เราก็มีกิจกรรมมากมายที่จะได้ทำกันในวันนี้และไฮไลท์ก็คือ Cable Car
เดี๋ยวนะ อันนี้เราจะไปไหน อันนี้เราจะไปไหน
เอ่อ <laughs> Cable Car อืม ไม่มาอยู่
ไม่ประเด็นคือหาลิฟต์ไม่เจอค่ะ
นั่นแหละเขาบอกให้รับอย่างเดียวไม่ได้นะ
ขายขำขายขำแล้วหนึ่ง
หาไม่เจอ อ่านหน้าลิฟต์
วันนี้เป็นแม่เสือ
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าลิฟต์แล้วซึ่งเราจะลงไปข้างล่างกันเพื่อขึ้นรถและก็ไปสถานที่ต่อไปที่เราวางแผนไว้ซึ่งสถานที่แรกก็คือ
ที่แรกคือ
สถานที่แรกก็คือ Cable Car ซึ่งเราจะไปชั้นหนึ่งกันนะให้รอและนี่คือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนะครับเราจะอยู่ที่นี่กันสองคืนและโรงแรมนี้ก็คือบากียาโฮเทลอ๋อก็สบายมากแต่ว่าน้ำคือไม่แรงและก็แอร์ไม่ค่อยเย็นที่สำคัญอ่าที่สำคัญก็คือทำให้คือก็ตัวอ่าอ่างน้ำ
ยังมันมีภาษานายูด้วย
น้ำ
กอตุคือกอปอ
อ่างน้ำคือน้ำไม่ลงไปทำให้ที่เราแปรงฟันเมื่อคืนตื่นมายังมีอยู่
อ่า
น้ำจากแปรงฟัน
รีวิวหนุ่มๆสอพอหน่อย
อ่าและนี่คือหนุ่มสอบพอของเราก็คือหุ่นดีแล้วก็น่ารักเลยที่สำคัญคือทำเก่งมากทำการบ้านเก่งมากคือคนนี้เลยนี่ได้ข่าวว่าทำการบ้านเก่งมากตั้งคนนี้เลย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ตอนนี้คือคิดถึงเมียแล้ว
คิดถึง <laughs>
หัวกองจังเลยว่าหัว
ร้องแล้ว
อ่ะร้องไห้แล้วเนอะคิดถึงเมีย
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเราจะไป
นี่ซอยอย่างนี้
ถามครูฉีคนนึงก็คืออีกคนนึงที่ทำการบ้านเก่งมาก
<laughs>
การบ้านนะครับทำมาก่อนแล้วก่อนจะมา
เอ๊ะ เมื่อคืนบ่นว่าห้องน้ำขี้ไม่ออก
การบ้าน
อ่า
ก็ คนคนนอกเห็นของคุณนายก็
อ๋อใช่ถ้าเรา
ก็เลยไปจนข้างนอกเข้าข้างในเลย
ปิดไฟ
ใช่
มันจะได้
สาม
ตอนนี้น้องอังกอร์พร้อมแล้ว วันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอังกอร์ดอก มาเตอร์ที่เราถ่ายรูป มาเลยหลักสบาย และที่นี่ก็จะเป็นท่าเรือซึ่งเราจะขึ้นเรือไป ให้อาหารนกอินทรีครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อาจารย์นี่แม่นิดนึงครับอาจารย์นี่แม่ครับรู้สึกไงบ้างวันนี้ที่ได้ให้อาหารนก
ครับ โอเคครับ มีความรู้สึกว่าวันนี้นี่เราจะได้สัมผัสธรรมชาติในเกาะลังกาวีนะฮะ เราจะได้เห็นนกอินทรีอย่างใกล้ชิด เพราะนั้นวันนี้เนี่ยก็ท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะมาเกาะลังกาวีนะติดต่อคุณระพี
อันกอริลลา
แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเรือแล้วนะครับ เพื่อเราจะมุ่งหน้าสู่ภารกิจในวันนี้นั่นคือให้อาหารนกอินทรีส่วนอาหารนั้นก็จะเป็นไส้ไก่ซึ่งทางครัวก็ได้เตรียมไปแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับ เราไปดูบรรยากาศของหนุ่มๆใน
เวลานิดนึง ไม่มี
ครับจุดบริเวณนี้นะครับเป็นจุดที่เขาให้เราเนี่ยถ่ายรูปนะครับจะบอกว่าวิวสวยสุดๆเลย
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วที่ cable car ซึ่งอีก สิบ นาทีเราก็จะเดินเข้าไปซื้อตั๋วแล้วก็จะขึ้นไปดูบรรยากาศ สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เลลาสัมภาษณ์เลลา เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์แม่แม่ เรียนไม่สัมภาษณ์แล้วเลลา ไปเราสัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกไงบ้างที่เราจะไปขึ้น cable car
รู้สึกตื่นเต้นเพียงเล็กน้อยค่ะเพราะว่าเพราะว่าเคยมาแล้วประมาณสองสามครั้งก็เลยรู้สึกว่า เฉยๆแต่แต่มันจะ
เฉย
แต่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 มันจะมีมันจะเปลี่ยนที่อากาศที่ มาฝนจะตกแต่เราที่ฝนไม่ตกเราจะมาดูวิวกันนะคะว่าวิวจะสวยแค่ไหนติดตามกัน
วันนี้วันนี้มากับใครคะ เกาะเกาะลังกาวีกี่เกาะคะ
หลายเกาะแล้ว
เก้าเก้าเกาะ และนี่คือบรรยากาศโดยรวมของสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวมีท่องเที่ยวมากมายหลายเชื้อชาติและเราก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวที่พร้อมจะผจญภัยสัมภาษณ์เก่า อ่าขอสัมภาษณ์สาวสวยว่าวันนี้รู้สึกไงบ้างที่จะได้
ยังเป็นบล็อกบล็อกเกอร์ขอสัมภาษณ์
อ่าขอสัมภาษณ์ว่ารู้สึกไงบ้างกับอ่าครั้งแรกในที่นี้ครั้งไหนฮะ ครั้งที่สองแล้วอ่า
สบายสบายค่ะ
สบาย
ครั้งแรก
แข่งว่าเป็นไงบ้างคะรู้สึกว่าเสียง
ตื่นเต้นแต่น้ำพุน้ำพุ่ง
แต่รู้สึกว่าได้กลิ่นเครื่องเทศแรงเหลือเกิน
ดีนะสมุนไพร
รู้สึกไงบ้างที่จะขึ้น cable car ตื่นเต้นนี่ครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ตื่นเต้นค่ะ ครั้งแรกครั้งแรกแต่ cable car ขึ้นหลายครั้งแล้ว
ครั้งแรก อ๋อวันนี้มาธีมอะไรคะ ซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าหรือว่า
นางเงือกนางเงือก เงือกสุดท้ายไม่นางเงือก
อ๋อนางเงือก
ไปก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวข้างบนไม่มีน้ำนะคะ
The Little Mermaid อ่ะเดี๋ยวเราจะไปนู่นเลย
และตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วจุดที่เราจะขึ้น cable car ซึ่งหนึ่งกล่องของ cable car นะครับ สามารถขึ้นได้ สามถึงหก คน เพราะว่าเขาจำกัดน้ำหนักที่สมดุลของการขึ้นในครั้งนี้ วันนี้เราจะได้ดูบรรยากาศของทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงามภูเขาที่เต็มไปด้วย
Nih. Nyano. Anu.
นั่นไหน
Sekolah ni ke?
เรา
Kurpi.
ตอนนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่บนพื้นที่สูง หกร้อย เมตร
หกร้อยหรือเจ็ดร้อย
อ่า หกร้อย
แต่ว่ามันมีหมอกด้วย
แล้วก็อากาศคือแบบหนาว ใช่
สวยเนาะ
อ่าตอนนี้คือแบบแม้เวลาเวลาจะบ่ายสามแล้วก็ยังมีหมอกมีลมพัดเข้ามา
ขึ้นกระเช้ารู้สึกไงบ้าง
เอ่อกระเช้าก็คือรู้สึก เอ่อหวั่นๆนิดนึงด้วยความที่ ข้างล่างเราจะเห็นบรรยากาศที่แบบเราอยู่เหนือต้นไม้
อยากให้
อ่า
ประเทศไทยมีด้วย
อยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้เช่นภูเก็ตหรือไม่ก็แบบกระบี่อะไรอย่างงี้แต่ถ้าไม่มาตอนนี้ก็ยิ่งดี
ภูเก็ตก็ได้ อ่ะพาชมพาชมบรรยากาศ
ใกล้ๆ อ่าและนี่คือบรรยากาศโดยรวมของที่นี่ก็จะมีผู้คน
สัมภาษณ์ผอนิดนึง
แวะเพื่อถ่ายรูปอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์ครูลีดีกว่า
มาคุณเลีย
อ่าครูลีขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกไงบ้างวันนี้ที่ได้ขึ้นเป็นครั้งแรก
ไม่ใช่
มาตื่นเต้นไหม
นี้ไม่ขยับเลยนะเมื่อกี้
มาครั้งที่สองนะครับ เอาครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้ว
อ่าเมื่อกี้ไม่ขยับเลย
สัมภาษณ์ผอด้วย
อ่าต่อไปผอของเราครับอ่าผอดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใสมากรู้สึกไงบ้างครับวันนี้กับการขึ้นอ่า cable car
ได้ได้
เป็นเสียงเปลี่ยนแล้วเป็นเสียงเป็นเสียงสอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จะเอาไปตัด
ฉ่ำมากลังกาวีหนึ่งสองสาม
ฉ่ำมากลังกาวี
ฉ่ำมากลังกาวี
ดี บ๊ายบาย กินนารีบินแล้วหนึ่งอืม
ที่จริงแล้วในถ้าเรามองด้วยตาตัวเองเนี่ยจะดูแบบว่าเสียวอยู่นะครับ แต่พอเราดูในกล้องเหมือนมันไม่ได้เสียวเท่าไหร่เนาะแต่พอเวลาเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยโอ้โหจะเห็นว่า
อืมใช่
นี่คือลังกาวี อยากให้ไทยแลนด์มีแบบนี้ด้วย
Да, там, слушай, люди ходят возле этого
เมื่อกี้ข้างบนเนี่ยข้างบนขึ้นไปอ่ะมันจะเป็น อ่าวิวที่เป็นหมอกเนาะเพราะว่ามันเป็นความสูงประมาณเท่าไหร่เจ็ดร้อย
หมอ อืม เหมือนกับ อ่าใช่เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยฟุต เจ็ดร้อยฟุตฟุตหรือว่าเมตรไม่รู้ไม่มั่นใจข้อมูลไม่แม่นนะครับ
อ่ะพูดหรอ อืม
แต่ตอนนี้รู้สึกหูอื้ออยู่นะอ่ะดูเดี๋ยวได้ให้ดูวิวข้างๆโอ้
อืม เออนิดนึง
Ну тут, а у меня руки на магните к тебе.
สวยมาก แล้วก็มันจะมีน้ำตกฝั่งนี้ด้วยนะมันจะมีน้ำตกด้วย
ว้าย อ๋อสวยมากเลยน้ำตก
ตอนนี้รู้สึกว่าหูอื้อมากเลยอ่ะ
Не к земле тянешь, чтобы мы оборвались.
โอ้เออ
สวยสวย
โอ้เออมาก
ก่อนที่จะมาลังกาวีเนี่ยรู้สึกว่าเออเฉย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 มากนะพอเรามาเห็นแบบตาของเราจริงๆโอ้โห
อืม เห็นถึงความยิ่งใหญ่เนาะ
อันนู้นอารมณ์แบบคล้ายๆภูเก็ตเหมือนเหมือนกับภูเก็ต
ภูเก็ตไทยแลนด์อืมสวย
ใช่เหมือนภูเก็ตเลย แต่ว่า
Они друг за другом что-то повторяют.
แต่ภูเก็ตอะรู้สึกว่าเจริญกว่านี้เนาะ
อืม
อยากให้ภูเก็ตมีแบบนี้ด้วย โอเคไปดูวิวกันเลยค่ะ
Come back.
Be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I miss.
ดินแดนทะเลทราย
가슴이 떨려와 자꾸 미안 네 앞에만 서면 난 너만 보면 이게 아닌데
ยิ่งใหญ่อลังการ
내 맘은 그게 이런 게 아닌데.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังร้านกินข้าว แต่ก่อนจะกินข้าวเนี่ยเราก็จะแวะไปซื้อของ ก็คือมิยอกามะเป็นน้ำมันรักษาโรคต่างๆที่ทำมาจากปลิงทะเลอ่าเพราะว่าที่นี่มีปลิงที่สามารถรักษาโรคได้ อาการชนะ
เมื่อกี้แวะร้านอะไรครับร้าน ช็อกโกแลตใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตละนานานา นารสคือแบบมีรสหลายแบบมากแล้วก็เราไปก็อะไรคะไปชิม ชิมเรื่อยๆจนตลอดตลอดการที่เราอยู่ร้านตลอดทัวร์เราอยู่ในร้านใช่ไหมก็ชิมเรื่อยๆก็คือ
อร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยนะแต่ว่าคือรสชาติคนละแบบกันแต่ว่าส่วนตัวคือชอบรสทุเรียน
ทุเรียนเหรอเขาแต่งกลิ่นใช่ไหมทุเรียนแต่งกลิ่น
ช็อกโกแลตทุเรียน เออแต่งกลิ่นเองอ๋อแต่ที่ชอบที่สุดเนี่ยคือรสมิ้นท์
มิ้นท์
อ๋อมิ้นท์ช็อกโกแลตมิ้นท์
อ๋อมิ้นท์อร่อย
อร่อยแต่ว่าคือแบบกินเยอะไม่ได้เพราะ
ไหนลองเล่าถึงอ่ามื้ออาหารมื้อเที่ยงวันนี้หน่อยว่าเป็นไงบ้าง
สำหรับบุฟเฟ่ต์สำหรับมื้อเที่ยงวันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์แรกในชีวิตที่เราจะเราจะไปเลือกกับข้าวต่างๆ คือตั้งแต่เริ่มการตักข้าว ซึ่งมันเชื่อมโยงกับที่แกบอกว่ามาเลเซียเป็นอ่า my
Self self service
self service อ่าคือต้องบริการตัวเอง เราเริ่มจากการตักข้าวแล้วแต่ว่าจะเอาข้าวขนาดไหน มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเอาข้าวน้อยมาก แล้วก็กับข้าวเนี่ยเขาจะเอาร้อยอย่าง แต่ด้วยความที่จานแบบมีนิดเดียวเอง ก็เลยเอาได้เจ็ดอย่างอ่า
รสชาติพูดถึงรสชาติ แล้วก็แล้วก็ด้วยความที่เราไม่รู้ว่า คือตอนนั้นอ่ะคือคนเยอะมากต่อแถวยาวมาคือแบบถ้าจะไม่มีช่องจะเดินใช่ไหมเราแบบไม่รู้อ่ารสชาติก็แบบ
อ่า รสชาติรสชาติเป็นไงบ้างรสชาติ
โอเค ถ้าเทียบ
เต็มสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
อ่าเต็มสิบให้หกจุดห้า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถึงรสชาติเขาจะดีกว่า เค แอล
อ่า
แต่ยังสู้บ้านเราไม่ได้
อ๋อหกจุดห้าเต็มสิบ
อ่า เราจะให้เต็มสิบโดยเฉพาะอ่าซุปเนื้อเออมีความแบบหวานตาหวา
<laughs> ทำไมอ่ะ แล้วกินหมดไหมวันเนี้ยที่หยิบไปอ่ะ
ไม่ ซุปเนื้อกินไม่หมดเพราะว่าหวาหวาแล้วก็แบบเนื้อเป็นเนื้อเนื้อกล่องแล้วก็ไอยอเตาะ
อืม
อ๋อคือไม่
<laughs>
ไม่ไม่ได้รับรสชาติถึงความสดของเนื้อ
เอาภาพรวมภาพรวมโอเคไหม
อ่าภาพรวมโอเค คือถามว่าต่อไปจะมาไหมคืออยากมาไอ้ร้านนี้
อิ่มใช่ไหมอิ่ม
อิ่มแล้วก็
รสชาติไม่ได้แย่โอเคกินได้
อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือมีหลากหลายให้เราเลือกคือต่อไปเนี่ยถ้าให้สองอย่างใช่ไหมขอเลือกปลาทอดกับบูดูทรงเครื่อง
อ่า
แล้วก็ผักแค่นี้เอง
อืม
<laughs> ต่อไปเพราะใจเอง
แต่
และนี่คืออาหารมื้อค่ำของวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นอาหารโต๊ะจีนหนึ่งโต๊ะต้องครบ สิบ คนเท่านั้นถึงจะกินได้ ส่วนอาหารนั้นจะมีอะไรบ้างเรายังไม่รู้ เพราะว่าอาหารยังไม่มา เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่ามีเมนูอะไรบ้าง แต่อร่อยแน่นอนขอ confirm เจอกัน
อร่อยฉ่ำ
가슴이 떨려와 자꾸 미안 네 앞에만 서면 난 너만 보면 이게 아닌데 내 맘은 그게 이런 게 아닌데 예쁘게 말하고 싶었지만 내 맘이 들킬까 난 겁이 나서 차라리 들켜서 내 맘을 네가 알아챘어야 해.